คำเตือนภัยที่มีโอกาสจะเกิดพายุขึ้นอีกหลายลูกในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย บทความบทวิเคราะห์โดย อาจารย์เดชา นฤนาถ สวัสดีค่ะ สำหรับในวันนี้เราได้หยิบยกบทความบทวิเคราะห์จากอาจารย์เดชา นฤนาถนะคะ ซึ่งได้เขียนเตือนเอาไว้ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ขอให้ทุกท่านตั้งสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่คือคำเตือน นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและกังวลใจมากที่สุดในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาวต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเป็นเดือนที่มีโอกาสจะเกิดพายุขึ้นอีกหลายลูกในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย นี่คือภาพที่ยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้หรอกนะครับ แต่มันจะเกิดขึ้นในอีกสองสัปดาห์ที่จะถึง ที่ทุกคนจะมีเวลาเตรียมตัวกันให้ทัน แต่นี่มันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่จะเตือนให้ทุกคนตระหนักถึงความไม่ประมาท และควรจะอยู่ในโลกแห่งความจริงว่าน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือได้ละลายลง วันละกว่า สองล้านตัน ในขณะที่น้ำแข็งในขั้วโลกใต้ที่มีความหนามาก ก็เริ่มจะปริแตกออกมาให้เราได้เห็นแล้ว รวมไปถึงแกนกลางของสนามแม่เหล็กโลกก็เริ่มเคลื่อนตัวต่ำลงมามาก ทั้งหมดเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้นที่ขาดความรับผิดชอบต่อการใช้ชีวิตบนอดีตดวงดาวที่เคยงดงามที่สุดของกาแล็กซี่ที่มีชื่อว่าอาเทนนิโอที่ตั้งอยู่ตอนกลางของเอกภพที่มีจักรวาลถึงหกแห่งและดาวโลกก็คือศูนย์กลางของจักรวาลของกาแล็กซี่แห่งนี้และมันกำลังเผชิญกับการสูญเสียของชั้นบรรยากาศโลกที่คอยปกป้องคลื่นความร้อนของสนามแม่เหล็กโลกที่แผ่รังสีความร้อนออกมามากกว่าความร้อนจากแสงของดวงอาทิตย์ถึงกว่าสองเท่า ถ้าเราหลับตานึกดูดีๆ พวกเราทั้งหมดก็กำลังอยู่ในสภาวะอาศัยอยู่ในเตาอบขนาดใหญ่นั่นเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงเกิดคลื่นความร้อนที่รุนแรงที่สุดที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวมากขึ้นในทั่วโลกอยู่ในตอนนี้ และภูเขาน้ำแข็งทำไมถึงได้ละลายลงเร็วขนาดนี้ ในขณะที่แสงของดวงอาทิตย์จะไม่มีวันทำแบบนี้ได้ในดาวเคราะห์ทุกดวงในเอกภพ นาซาได้บันทึกการค้นพบกาแล็กซี่อีกกลุ่มทางตอนเหนือและเรียกมันว่ากลุ่มกาแล็กซี่อะดูเมนรา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันควรจะถูกเรียกว่า กาแล็กซี่อาฟานอฟที่มีจักรวาลเกิดขึ้นอยู่สองแห่งและกำลังเคลื่อนตัวเข้ามารวมกันกับกาแล็กซี่อาเทนิโอที่มีโลกเป็นศูนย์กลาง ซึ่งนาซาคาดการเอาไว้ว่าอีกหนึ่งล้านปีกาแล็กซี่ทั้งสองจะเริ่มเข้ามารวมตัวกันให้เกิดเป็นกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ในเอกภพแต่การรวมตัวของสองกาแล็กซี่จะเกิดปรากฏการณ์อยู่สองอย่างคือ หนึ่ง เกิดกาแล็กซี่ขนาดใหญ่และสวยงาม และอุดมสมบูรณ์ที่สุดในเอกภพหรือ สอง จะเกิดการระเบิดที่รุนแรงที่สุดในเอกภพและการหายสาบสูญไปแบบถาวรของสองกาแล็กซี่ในเอกภพ ในเอกภพยังมีกาแล็กซี่ทางตอนใต้ชื่อว่าอาฟรุโทนิโอ มีอยู่หนึ่งจักรวาลในเอกภพมีกาแล็กซี่อยู่ทางตอนทิศตะวันออกชื่อว่าโอเรนนิวเทโรอิมีอยู่สองจักรวาลในเอกภพมีกาแล็กซี่ทางทิศตะวันตกชื่อว่าอาฟาเรนนิวโรอิมีจักรวาลอยู่สองแห่ง เรื่องยานบินอวกาศของมนุษย์ต่างดาวจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันที่ได้เดินทางมาเยือนมนุษย์โลกเพื่อมาเตือนพวกเรา ที่แม้แต่เมืองต่างๆและเทคโนโลยีที่ได้เคยถูกสร้างขึ้นมาบนโลกนี้รวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเตือนมนุษย์โลกว่าในยุคครั้งหนึ่งดาวโลกเคยมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดในกาแล็กซี่ชื่อ อาเทนนิโอแม้แต่ในตอนนี้เทคโนโลยีของมนุษย์โลกในปัจจุบันยังไม่สามารถพัฒนาไปถึงได้นอกจากการค้นพบแต่อาวุธเพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อทำร้ายเผ่าพันธุ์ของตนเองเท่านั้นและความเสื่อมต่ำลงของจิตภายใน ที่ได้สร้างคลื่นพลังแห่งความชั่วร้ายออกมาทำลายโลกที่ตนอยู่อาศัยกันทั้งสิ้น พวกเราอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่อาเทนนิโอก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมนาซาถึงค้นพบดวงอาทิตย์ในกาแล็กซี่แห่งนี้ถึงหกดวงและเกิดมีดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะเกิดขึ้นมากมายและพวกมันก็อยู่ใกล้ๆรถต้นคอของโลกของเราไม่ไกลแต่เทคโนโลยีของมนุษย์นั้นล้าสมัยมากที่เดินทางไปหาพวกเขาไม่เจอ แสงสว่างจากดวงดาวนับล้านล้านดวงในเอกภพที่ส่งแสงกระพริบเป็นแนวเชื่อมไปถึงกันทั้งหมดมันคือช่องจราจรสำหรับใช้ในการเดินทางไปหากันในทุกจักรวาล มนุษย์ไม่ได้อาศัยอยู่ในเอกภพแบบเดียวดายแต่อยู่ท่ามกลางของมนุษย์ในดวงดาวต่างๆที่มีหน้าที่คอยปกป้องกาแล็กซี่ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันให้เกิดสันติสุขร่วมกัน เพราะหากเกิดการดับสูญลงของจักรวาลใดๆก็ตาม ก็ย่อมส่งผลไปถึงจักรวาลอื่นๆด้วย คำเตือนของพวกเขาเหล่านั้นกำลังจะบอกพวกเราว่าเลิกงมงายกราบไหว้วัตถุสิ่งของที่มันเป็นแค่เพียงมายาคติ และเลิกงมงายในสิ่งที่เชื่อว่าเราสามารถเชื่อมต่อถึงพระเจ้าหรือพระศาสดาในการอ้อนวอนและร้องขอต่อพระองค์ เพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่งดงามที่สุดและเป็นจริงที่สุดก็คือ การพัฒนาจิตภายในของเราให้เป็นรูปธรรมขั้นสูง ที่เป็นความรักไร้เงื่อนไขที่เป็นปัญญาสูงสุดแห่งจิตและเป็นผู้รู้ความจริงแห่งความเป็นไปของสรรพสิ่ง ที่เราเรียกพระองค์ว่าพระเจ้า นั่นคือความสงบสุขที่เป็นนิรันดร์อย่างแท้จริงบนดวงดาวที่งดงามที่สุดของเอกภพและหน้าที่ของเราคือต้องค้นหาความจริงของแหล่งต้นกำเนิดของเรา ว่าหน้าที่ของเราคืออะไรกันแน่ในดวงดาวแห่งนี้ มากกว่าการคิดค้นอาวุธมาเข็นฆ่ากันเองและสร้างมายาคติขึ้นมา เพื่อกดขี่ข่มเหงเอาเปรียบมนุษย์เผ่าพันธุ์ของตนเอง เขาเตือนผ่านผมมาผมก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันบทความบทวิเคราะห์โดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เดชาก็ได้เขียนเตือนเรื่องน้ำท่วมไว้ดังนี้ เดี๋ยวเราก็จะรู้กันเองว่าสถานการณ์ของประเทศที่ถูกล้อมรอบด้วยพายุจำนวนหลายลูกนั้นมันจะเป็นอย่างไร ตอนนั้นหากทุกคนไม่ประมาทแล้วเตรียมตัวเก็บของขึ้นที่สูงตั้งแต่เนิ่นๆ ก็คงจะพบกับความเสียหายน้อยลง การคาดการณ์ของผมที่จะแจ้งว่าจะเกิดพายุขึ้นไล่ๆกันของสองฝั่งมหาสมุทรในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ แม้ว่าคำเตือนของผมในวันนั้นจะมีการนำบทความของผมออกมานำเสนอข่าวทางทีวีว่ามันคือข่าว Fake News ก็ตาม และคราวนั้นผมก็เขียนเตือนเอาไว้ล่วงหน้ามาหลายวันแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมที่ไหนบ้าง เช่น บังกลาเทศ อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ รวมทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เขมร เวียดนาม และลาว แต่ประเทศไทยจะถูกห้อมล้อมด้วยพายุหลายลูก และผมก็เขียนบทความถึงความห่วงใยไปถึงพี่น้องที่อาศัยอยู่ในเขตภาคกลางตอนล่างทั้งหมด และที่น่าห่วงที่สุดก็คือชาวกรุงเทพมหานคร ที่ผมรู้สึกกังวลใจมากว่า ปีนี้ว่ากรุงเทพมหานครอาจไม่รอดจากน้ำท่วมก็ได้ จริงๆแล้วทุกวันนี้กรุงเทพน้ำก็ท่วมเรียบร้อยแล้ว และปริมาณน้ำก็มากกว่าปีที่แล้ว และมีหลายแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และเขตปริมณฑล รวมถึงในต่างจังหวัดต่างๆ ก็มีน้ำท่วมหนักกว่าปี ห้าสี่ เสียอีก และนับจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนนี้ พวกเราจะได้เห็นพายุเกิดขึ้นหลายลูกในเขตทะเลทั้งสองฝั่งที่จะทยอยไล่กันตามมาติดๆแบบห้ามกระพริบตา และห้ามประมาทโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะพื้นที่เขตภาคกลาง ปริมณฑล และกรุงเทพมหานครที่อาจจะไม่มีพื้นที่รับน้ำมาช่วยเมืองหลวงได้ทัน และบางทีในปีนี้เราอาจจะได้สัมผัสกับคำว่าฝนตกห่าใหญ่ติดต่อกัน เจ็ดวันเจ็ดคืนก็เป็นได้ เป็นปีในพุทธศักราชในยุคของคนชั่วเรืองอำนาจ และผู้คนขาดศีลธรรมอย่างรุนแรง และในตอนท้ายอาจารย์เดชาก็ได้บอกไว้ว่า ผมก็ทำได้แค่เขียนมาเตือนในสิ่งที่ผมเห็นเท่านั้น สุดท้ายนี้นะคะ ทางทีมงานก็ต้องขอขอบคุณบทความบทวิเคราะห์โดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ซึ่งสิ่งที่อาจารย์เดชาเห็นนั้น ก็ต้องขอบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย